เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเรา type ไปว่า localhost 3000 Google มันก็จะพาเราไปที่ Google เลย ก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น route เราเห็นแล้วนะ route ใช้ได้2อย่างนะ ก็คือไปที่ controller action หรือจะ redirect ไปที่เว็บไซต์อื่นก็ได้ โอเค ต่อไป อันนี้นี่ route to อันนี้นี่ง่ายๆนะ แบบ เวลาเราไปเว็บไซต์อย่างเงี้ย เราไป facebook.com หรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยต้องใส่แบบว่า facebook.com index.html มันไปของมันเองถูกปะคือมันมีเพจที่มันโหลด default แบบเวลาเราไป hit server นั้น นั่นคือ purpose ของคำว่า route to tweet index หมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมุติถ้าเรามีเว็บไซต์ของเราเองเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราใส่เข้าไปใน route file เราใส่ route to หมายความว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเปิด route สมมุติว่าถ้าเราใส่ route to โอ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือตรงนี้เนี่ย ก็คือว่าเวลาคนเขาเข้าเว็บไซต์เรา localhost ปุ๊บเนี่ย มันจะไปที่ tweet controller index action เลย โดยที่เราไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปทั้งสิ้น route parameter tweet all อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้นี่ route parameter ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ อ๋อ นี่ ไม่จำเป็น โห เสร็จแล้วถึงแลบ5แล้ว เดี๋ยวลองดูดิว่า คือสรุปว่าสิ่งที่เราจะทำใน lab 5เนี่ย จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับในไฟล์นี้หมดเลย ก็คือเราจะเรียนรู้กันวิธีกันว่าเราจะใส่พวกอะไรเข้าไปใน lab ในไฟล์ routes.rb กันยังไง ก็ลองทำตามกันดูก็แล้วกัน เพราะอาจารย์คิดว่าบางครั้งทำไปเนี่ยจะเรียนรู้เร็วมากกว่าที่จะมาพูดอธิบายให้ฟัง ก็ไปที่ challenge 5 เอ้ย level 5 challenge 1 อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะ หวังว่าทุกคนตอบได้เลยที่นี่อันนี้ไม่ให้โดนัทเพราะว่ามันง่ายที่สุด create resource route for zombie อ่ะส่งเข้ามาเลย ใครก็ได้ create resource route for zombie ถ้าตอบไม่ได้นี่ไม่ผ่านคลาส รอ มาเลย ถูกว่า เรียบร้อยอันนี้นี่จบนะ เดี๋ยวก่อน copy ให้ก่อนอ่ะ สราวุธก็ถูก <laughs> อ่ะต่อไป Create custom route so that undead will go to undead action on the zombies controller อันนี้นี่เรา cover ไปแล้ว อันนี้ก็ something about match เนาะ อันนี้ใครตอบได้ เห็นว่า create custom route so that undead will go to the undead action อันนี้ก็ง่ายเนาะ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง touch to Yep คำตอบที่ touch ส่งมาให้ถูกนะ ก็คืออะไรครับก็คือว่าเราต้องการจะ match slash undead ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง match slash undead แล้วก็ lead to zombie undead action ก็คือมีอยู่เท่านั้น ไม่ยากอะไร นะครับ คำตอบก็โดนอยู่ใน Facebook อยู่แล้ว ทันไหมครับเดี๋ยวรอ อ่ะนะไปต่อนะ โอเค create redirect undead to zombie อันนี้ก็ง่าย ก็คือ match อ่ะส่งมาเลย มีไหมได้ไหม อันนี้นี่คือ redirect นะครับ undead to zombies ได้ไหม ต้องมี resource อยู่แล้วล่ะอาจารย์ช่วยอะไรง่ายๆเรียบร้อย ใช่ใช่ใช่ Touch take the lead เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันเดิมโอ้ จานเริ่มเมาแล้วเหมือนกันจำชื่อไม่ได้ นี่อันนี้ดิ ใช่ไหม ใช่ไหมครับก็มีอยู่เท่านี้เอง มันก็บอกแล้วว่า match undead ถูกปะ แล้วก็ redirect zombie อยู่ในสไลด์นะครับคำตอบอยู่ในสไลด์ ได้ไหมครับคำตอบก็อันนี้นะเดี๋ยวอาจารย์เพสไปให้ นี้ level 5.3อ่ะ อ้าว route route อันนี้ก็คุยไปแล้ว route route นี้ก็ง่าย ใครได้บ้าง ไม่เอาทัชแล้วรอบนี้ แบ่งแถวหลังอ่ะแถวหลัง รออยู่ ได้ไหม route อยู่ในสไลด์นั่นแหละ ลองไปดูหาคำว่า route อยู่ใน lab 5
อ๋อคือ slash zombie แล้วก็ create route ไงวะ
ซอมบี้ซอมบี้
Resource ว่า create route
สรุปมีใครได้ไหมเนี่ย route route challenge level 5 challenge 4 อยู่คำตอบอยู่ในสไลด์นั่นแหละ หาคำว่า route รู้สึกว่ามาแล้วมั้ง Yep
ก็คือ
gap ใช่อีกแล้ว อ่ะ2 4 ทัชนำละ
ในซอมบี้ก่อนซอมบี้ครับ create slash แต่ว่าให้ชื่อของมันนะชื่อ save นะเวลา slash slash save นะด้วย
อ๋อทัช4
เดนก็ธรรมดาป่ะแล้วก็
ถูกไหมฮะ อันนี้นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมุติถ้าเว็บไซต์ของเราตั้งชื่อว่าแบบ nba.com อย่างเงี้ย <coughs> เวลาคน type nba.com เข้าไปปุ๊บเนี่ย controller ที่มันจะไปคืออะไรครับ default ก็คือไออันที่ root เนี่ยแหละ ก็คือ zombies action index เข้าใจไหมครับ นี่คือความหมายของ root to zombie index แล้วก็ถูก อันนี้คือคำตอบนะฮะ สรุปว่าถ้ามุดดูตาม ที่แก๊ปส่งมาเมื่อกี้ก็จะ คือ level 5.4 โอ้ย อ่ะ challenge สุดท้าย วันนี้อาจารย์มีของแถม มี topic ของแถมที่จะคุย โอเคนี้นี่ น่าจะสนุกแล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้นี่ อาจารย์คุยเกี่ยวกับเรื่อง name route แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง parameter ลองดูว่าทำกันได้ไหม พี่อาจารย์ให้ หินนิดนึงก็คือว่าต้องมีคำว่า as as โอ้โห ถ้าใครได้นี้ก็เอา กลับไปกล่องหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ นี่ข้อสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โอ้โห มาแล้ว นั่นแหละใช่เลย ก็อย่างเงี้ยสลินเขาได้มาก่อนสลินได้ก่อนนะ อับอายไหมเนี่ย <laughs> ก็ถูกอ่ะ ใช่ไหมคือมันเป็นไปตามแบบไอ้ที่นี่เลยอะตามที่เราคุยกันตามที่ดู ก็คือหมายความว่าไง สมมุติว่าถ้าเราใส่ซอมบี้ใส่ชื่อเข้าไป มันก็จะไปที่ index แล้วก็อันนี้เนี่ย graveyard เนี่ย graveyard หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาเราใช้ตัวชื่อ path เนี่ยมันจะแค่อย่างนี้เอง graveyard path ก็ พูดถึง ก็อันนี้คงได้นะ เดี๋ยวอาจารย์โพสต์ไว้ให้ก่อนจะได้มีเก็บไว้ก็คือ level 5.5ก็จบ เป็นอันจบคอร์ส
โอ้ยไฟ
อุ๊ย จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะคุยให้ฟัง คืออาจารย์อยากให้เป็นของแถมแต่ไม่รู้ว่าจะได้กันหรือเปล่า อาจารย์อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่อง topic source control ใครเคยใช้ source control บ้าง เงียบ ต้องใช้แล้วนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้คือที่อาจารย์จะคุยไม่ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอยู่ดีจะคุยขึ้นมาแต่เป็นเพราะว่าถ้าสมมติจะใช้ Rails เนี่ย หลายๆครั้งเราต้องใช้ source control ที่ชื่อว่า Git เพราะว่าโค้ดของ Rails ส่วนใหญ่ก็คือ host อยู่บน Git server หมด อาจารย์เลยอยากจะโชว์ให้ดูนิดนึงว่า จะทำไอ้ source control คืออะไรแล้วมันช่วยอะไรยังไง อยากให้ลองอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ lab นะก็คือว่าเราจะ ต้อง sign up account ก่อนก็ขอให้ทุกคนไปที่ GitHub คือที่อาจารย์อยากจะ <coughs> พูดเกี่ยวเรื่องนี้เพราะว่า ตอนที่อาจารย์ยังเรียนอยู่เนี่ย ก็ไม่รู้จัก source control แล้วก็จำได้ว่า วิธีการทำ group project กับเพื่อนก็คือหรือแม้กระทั่งทำ group project ตัวเองก็คือว่าจำได้ตอนเขียน C++ โปรแกรมก็จะแบบเขียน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 แล้วก็มั่วๆเอาแล้วก็เฮ้ย work ละแล้วก็ save ไว้เป็นโฟลเดอร์หนึ่งแล้วก็เขียนเขียนเขียนต่อเฮ้ยเขียนไม่ work เว้ย เฮ้ยกลับไปโฟลเดอร์เก่า เข้าใจว่าคือ สิ่งพวกนี้เนี่ยคือแล้วอะสมมุติถ้าทำ group project เราเขียนโปรแกรมอะเราแต่ก่อนเนี่ยเวลาจะแชร์โค้ดกับเพื่อนทำไงต้องใช้อีเมลส่งเป็น attachment ส่งไปให้เพื่อนเขาส่งโค้ดไปบางครั้งลืมบางครั้งไฟล์บางครั้งหายเพื่อนส่งกลับมาก็ไม่รู้ว่าจะ merge โค้ดกับเพื่อนยังไงก็ต้องแบบคอยมานั่งดู ที่อาจารย์อยากจะคุยเรื่อง source control เนี่ยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เรียนรู้ง่าย แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในการ ทำ programming ได้จริงๆอะไรคือ source control source control คือ เป็นโปรแกรมที่เราใช้บน terminal เนี่ยบน command line เพื่อที่จะช่วยเก็บโค้ดให้เรานะครับเก็บโค้ดไว้ อาจารย์จะวาดภาพให้ ก็จะลองดูนะว่าทำกันได้ขนาดไหนวันนี้เพราะเราก็เหลือเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็จะค่อยๆอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ก็ตั้งใจฟังนิดนึง ก็ มีคนคนหนึ่งปกติไม่รู้จัก source control นะครับ ก็จะเซฟทุกอย่างไว้บนเครื่องเนี้ย นี่คือโปรเจกต์แรก ไม่รู้จัก source control ก็รู้จักอย่างเดียวเซฟไว้บนเครื่องนี้ อาจจะ มี USB hard drive กลับบ้านไปขยันหน่อย ก็เอาไอ้ project P1 เนี่ย นอกจากเซฟตรงนี้ก็มาเซฟไว้ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน โอ้ยปากกาดีเหลือเกิน พอเห็นเนาะข้างหลังก็ แต่แบบว่า พี่แกก็นั่งรถขับรถไป ที่โรงเรียน รถชน แล็ปท็อปพอออกไป ไฟล์หาย กลับมาบ้าน โจรเข้าบ้าน ปล้นเอา USB ไปด้วย คือมันเป็นวันซวยอ่ะ ก็ USB ก็หาย เครื่องก็หาย ก็ไม่ได้สนใจเลยมาก เพราะว่า เครื่องหาย USB หายอะไร แต่ไอที่หายจริงๆคือไอ P1 ก็คือโปรเจกต์ที่ทำไว้ใช้เวลา 3-4 อาทิตย์ทำใครเคยแบบว่ามีแบบว่าต้องนอน แบบทำงานวันละ15-16 ชั่วโมงทำโปรเจกต์ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก แล้วอยู่ดีเครื่องมันหายไป แบบเครื่องมันแฮงก์อ่ะ แล้วไฟล์มันก็หายหมดอ่ะ แล้วก็ทุบไอ้ตัวคีย์บอร์ดแล้วมันก็หายอีกเครื่องก็พังอีกดราม่า